คะหลังจากที่ออกมาประกาศปิดฉากความรักลงไปนะคะของคุณปีเตอร์คอปไดเรนดอลแล้วก็สาวพลอยพลอยพรรณเนี่ยรู้สึกว่าจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแล้วก็ร้อนระอุมากในโลกโซเชียลโดยเฉพาะการพุ่งเป้าไปที่หนุ่มปีเตอร์คอปไดเรนดอลนะคะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วอย่างที่คุณพลอยบอกนะคะเห็นได้เยอะแยะมากมายในโลกโซเชียลสำหรับการออกมาโจมตีคุณพ่อลูกสองอย่างหนุ่มปีเตอร์คอฟไดเรนดอลนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ขณะที่วันพรุ่งนี้นะคะหนุ่มปีเตอร์พร้อมกับเพื่อนๆแก๊งบิ๊กไบค์เขาก็จะไปออกงานด้วยรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะไปติดตามชมกันค่ะ
หลังจากที่ภรรยาสาวพลอยพลอยพรรณออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับเตรียมนับถอยหลัง ยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาให้ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ดูเหมือนว่าความร้อนแรงในโลกโซเชียลจะพุ่งเป้าไปที่สามี นักร้องหนุ่มปากกว้างปีเตอร์คอปไดเรนดัลทันที โดยในภาพล่าสุดที่เขาโพสต์คู่กับลูกชายคนโต น้องแพนเตอร์เมื่อ2 สัปดาห์ก่อน กลายเป็นพื้นที่ระเบิดอารมณ์ของสังคมออนไลน์ ที่เข้ามาโพสต์ข้อความตำหนิปีเตอร์อย่างเผ็ดร้อน ที่สุดท้ายก็ไม่สามารถประสานรอยร้าวครั้งนี้ได้สำเร็จ บางก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสมที่ผ่านมาเป็นสาเหตุให้ครอบครัวต้องพังลง ขณะที่บางส่วนจะเลิกติดตามดาราหนุ่ม และไม่สนับสนุนผลงานของเขาอีกต่อไป แต่ก็ยังมีแฟนคลับบางส่วนที่เห็นใจ และเข้าใจว่านี่เป็นเรื่องครอบครัว คนสองคนจึงรู้ดีที่สุดว่าปัญหาที่เกิดขึ้น ควรหาทางออกอย่างไร และอยากเห็นเขาทำหน้าที่คุณพ่อของลูกชายทั้งสองต่อไป ขณะที่ปีเตอร์ก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุด โดยสื่อมวลชนได้รับแจ้งว่า ในวันพรุ่งนี้ปีเตอร์พร้อมด้วยเพื่อนสมาชิกแก๊งบิ๊กไบค์จะเปิดใจเรื่องรายการใหม่ที่สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง พร้อมกับให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในภายหลังอีกด้วยค่ะ